จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกใช้คำว่าจังซังคุงในคลิปเดียวให้เราจำแบบไม่มีวันลืมเลยนะคะเริ่มจากน้องจังซังคุงให้ทุกคนจำจังกับคุงคู่กันนะคะ จังกับคุงให้จำตัวละคร2ตัวก็คือ น้องคนแรกคือน้องมารุโกะจังมารุโกะจังนะคะน้องมารุโกะจังทุกคนรู้จักใช่ไหมน้องที่ตัวเล็กๆที่เป็นการ์ตูนนะคะนั่นแหละนะคะก็คือการใช้จังนะคะคือจะใช้กับน้องผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้หญิงเหมือนมารุโกะจังนะคะให้เราจำภาพมารุโกะจังแล้วนึกเลยอ๋อถ้าเป็นเด็กตัวเล็กๆเป็นผู้หญิงอ๋อเขาจะเรียกว่าจังก็จะมีชื่อมาก่อนแล้วก็ใส่จังด้านหลังนะคะคราวนี้สำหรับน้องคุงนะให้จำโนบิตะคุงโนบิตะคุงนะทุกคนรู้จักโนบิตะอยู่แล้วใช่ไหมโนบิตะกับโดราเอมอนจังนะคะก็โนบิตะคุงก็คือใช้คุงข้างหลังชื่อโนบิตะนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเราเกิดเราจำตัวละคร2ตัวนี้เนาะก็คือน้องมารุโกะจังกับ โนบิตะคุงได้แล้วเราก็จะสามารถรู้วิธีการใช้จังกับคุงได้แบบไม่ต้องจำอะไรเลยนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตรงกลางนะคะก็คือน้องซังนะคะซังเนี่ยถ้าเทียบภาษาไทยมันเหมือนคำว่าคุณเลยเพียงแต่ว่าในภาษาญี่ปุ่นเวลาเราใช้มันจะใช้สลับขั้วกันนะคะบ้านเราจะแบบคุณต่ายคุณ A คุณ B คุณ C ใช้คุณวางข้างหน้าใช่ไหมแต่ในภาษาญี่ปุ่นนะคะเราจะใช้คำว่าซังเนี่ยวางด้านหลังชื่ออีกทีนึงนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องมีชื่อเรามาก่อนเนาะอย่างเช่นเซียไต่ชื่อต่ายใช่ไหมถ้าเกิดจะเรียกเซียต่ายก็จะต้องเป็นต่ายซังแบบนี้นะหรือว่าคุณ A ก็จะเป็น A ซังคุณ B ก็จะเป็น B ซังแบบนี้นะคะซังเนี่ยใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยทุกอายุทุกการศึกษาทุกอาชีพคือใช้กับใครก็ได้บนโลกใบนี้เป็นอะไรที่แบบใช้ง่ายมากๆนะแล้วอย่างนึงนะคะกลับไปที่น้องจังกับน้องคุงนะมารุโกะจังกับโนบิตะคุงใช่ไหมเราก็สามารถเรียกมารุโกะจังเป็นมารุโกะซังก็ได้นะคะหรือเรียกโนบิตะคุงเป็นโนบิตะซังก็ได้นะคะนั่นคือกิมมิคของการใช้คำว่าซังนะใครจำอะไรไม่ได้ให้นึกเลยค่ะว่าถ้าเราจะเรียกใครสักคนไม่รู้จะเรียกจังซังคุงอะไรดีเนาะให้เลือกซังไว้ก่อน safe ปลอดภัยแน่นอนนะคะคิดว่าคลิปวันนี้น่าจะทำให้ทุกคนสามารถแยกระหว่างจังซังคุง3วิธีการเรียกชื่อได้นะคะอ้อ ลืมบอกไปค่ะว่าในภาษาญี่ปุ่นนะคะเราจะไม่เรียกชื่อคนโดยที่ไม่มีการห้อยซังจังคุงเด็ดขาดนะเรียกชื่อลอยๆอย่างเช่น ตาย เฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะมันจะเป็นการเสียมารยาทมากๆเลยนอกจากว่าเราสนิทกับคนนั้นๆแบบตบหัวกันได้เท่านั้นเราถึงจะสามารถเรียกชื่อโดยที่ไม่มีจังซังคุงห้อยท้ายนะคะคราวนี้ถ้าเกิดเราสับสนว่าจะใช้อะไรดีนะให้ play safe ด้วยการเรียกซังปลอดภัยที่สุดค่ะหวังว่าทุกคนจะสามารถใช้จังซังคุงได้นะคะไปแล้วบ๊ายบายกัมบาริมาโชสู้ๆนะคะทุกคน